ครับ เดี๋ยวตังวานเป็นเทวดาแล้ว <laughs> ย่างในเมฆ สน ต้นใหญ่ จักร้อยปีแล้วจังใหญ่บัดนี้ ก็ยังไงทุ่งหญ้าสวรรค์หน้าไหมตรงนี้ไหม ฟังไง โอ้ เอ้า หมอกหรือฝนคือปอแปะปอแปะวะ
หมอก อ๋อต้นนี่แม่ เฮ็ดเฮียนแล้วเป็นหลังหมดเลยนี่ เป็นไงสาว
นายยังเป๊ะอยู่ครับ
โอเคอยู่
เอาโฆษณาครีม
ไข่มาร์ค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 
<laughs>
เราก็ใช้มาร์ค
ทุกคนมาดิ
คิวยังอยู่ค่ะ
ใช้มาร์คค่ะ
คิวยังอยู่
คิวยังอยู่สู้ต่อไป
อะไรอาจารย์ชื่อมันชื่ออะไรนะ
ฮารุของคิว
ถ้ารู้ก็เลย
ไอชื่อมันเรียกยากอ่ะ
เออชื่อมันยากอ่ะถ้ารู้อย่างแบบ
ทางระวังไปสระนุดาครับ มือที่สอง ย่างเที่ยวทั้งผู้ครับ บรรยากาศหมอกอมผู้วัด ยังได้ไหมปะ สมาชิกเนี่ยสื่อตายว่ากระเป๋าไอ้ผู้สาวไพ่โคตรแม่นในหมู่กู ก็ยังเจ้าหน้าที่อุทยานเนอะ
อันน้ำเที่ยวครับผมพากรุ๊ปทัวร์มาเที่ยวครับ
เดี๋ยวเราเช็คนาตอนเช้าครับ คุณหมอ นะครับ
สวยนะ
เบื้องต้นคลิปไว้ตอนเช้า เดี๋ยวถ้าเบื้องมาแรง
มือแรกกับยีงามคือเก่า
มือแรกก็ตอนนี้ก็คือกัน
คอยดูเปรียบเทียบตอนกลับนะครับ
Before after
โอ้นั่งแบบสองคนเก็บภาพ แล้วเช็คหน้าตอนเช้ากัน <laughs> ตัวคือหาวดตัน
เก็ตกล่องละห้าเอา
ยังไหว เดี๋ยวถ้าเบิ้งมาแรงครับ <laughs> จ้างก็ ครับถึงแล้วครับสระอโนดาต สมาชิกกำลัง
เฮ้ยนี่ไง
เก็บรูป
โอ้ยเขาแบบ
วิดีโอครับ
อยากถ่ายรูป
<laughs>
ดีค่ะทางนี้ก็ได้นะคะ
เล่นน้ำมาตั้ง ครับ
ตลอดนะกูเลย
ลงเล่นน้ำมาเนี่ย เจ็ดเจ็ด ผ่านบุญรอจับกินนารีสระอโนดาต เขาขึ้นตัวอยู่เลย
เนี่ย
เอาตีนแซ่น้ำเนี่ย
จากเอาตีนเสนาเมียนี่มันสิแหงพันบ่สนอก
กำลังไลฟ์อยู่นะคะทักทายกล้องหน่อยนะคะ
มันคือจะสีสบายเนาะตีนเสนาไหมมันสีสบายตีนดี เอาตูดแช่น้ำแล้ว
ท่าโพแต่ละคน
ยังไหวนะคะ
สู้ๆค่ะ มีสมาชิกนะคะ
ครับผม สวัสดีครับ
Yes
น้ำเป็นไงบ้างคะรู้สึก
โอ้ย นางแบบ
จิ๊กแม่
หมอก
นี่เหรอ
หมอกลอยต่ำครับ รอบสาม
โอ้ยเย็นสบายคือยังนี่
สปาเท้า
สบายดีนะคือยังบัด
ว่ามันประกัดขวบเลย
ตีนเสื้อน้ำสปาสปา
สปาครับสปาครับทำสปาเท้าครับเย็นสบายมากครับ
อะไรนะเพื่อนๆ เราจะไปที่ไหนนะ
พาลมสัก
ผาลมสัก
แซ่บบ้างเจ็ด
รู้สึกเย็นสบายตีนมากเลย
พี่แล้วเนาะมองเสียไหม
สบายสบาย
เว้ย
หัวจุ่มกันนะหัวจุ่มซิด
คือไปแซ่
เป็ดเนี่ย
ไปแซ่ไต้ฮะมึง
หัวจุ่มซิดเหรียญคือเป็ดกันนะ
เดี๋ยวทางหนึ่งล่างตีนทางหนึ่งเวียดล่างนะ จากไต
ตันทางน้ำกัน
เดี๋ยวเดินทางต่อแล้วครับฟังไปพาลมสักครับ ตอนนี้ทีมงานไหนยังเปะมาทุกคนอยู่ บ่มีแดด
เมคอัพเท่าดี เป๊ะแล้ว
โอ้ พอเจ็ดเป็นไงเนาะ ไหวบ่ไหวบ่ ชิว
แต่ได้ยินคำนี้ล่ะ
ทำ พ่ออยากแลนเลยเด้
ว่านลากขาขึ้นนะ
เออมื้อนี้ย่างสบายแล้วพื้นราบ
โอ้เย็นดีจ้ะ
ร่มรื่น แต่นอน
จาน เย็นจนหนาวเลยนี่
โอ้ยปวดหลังปวดเอวใส่เสื้อเข้ม
เก็บภาพอยู่ท่านน้ำ
ไปอยู่บ่อยู่หรอกเที่ยวแก้มบ่มีหรอก
เน็ตเจตันยังไหวป่ะ เดี๋ยวนะ
ตายังสู้ๆอยู่ปะคะ ได้หมด
เจียดไปก้อนหมูแล้ว เจียดออกนาไปแล้วครับ เก็บภาพอยู่ท่านน้ำ
กระเป๋าไปใส่เจ็ดให้ไปทำบ่กระเป๋า
ไป
นี่ป่า
มันนี่เจ็ดพิษเปี้ย
มันนี่มาเต็ม
ไม่เตรียมมัน
นะครับเดินทางต่อแล้วเดี๋ยวบ่ทันเจ็ด พอน้ำตกน้ำตกยังก็เจ็ดผู้อ่านไปไหม ฮะ
ตกยังบุ
นั่งเลย เอาเบิ่ง
เขาน้อย
แม่นบ่
น้ำตกทำ
ทำสอนไง ทำสอนเหนือ
เออนั่นแหละ
เจ้าบ่
นี่แผนที่ห้อง พวกแผนที่มาน้ำ
เรากินเอาเองเนาะ บ่ต้องป้อนมันผู้สาว
นี่แผนที่น้ำตกทำสอนเหนือ อีก และอีกประมาณ2 โลกว่า
3 โลป้ายติดไว้3 โล 2
กินเขาครับ มาเด้อ
ได้ยังว่ากินแน่
แสบแห้งอ่ะ เกล
มีไอ้หมูกระเทียมกับไก่กระเทียม
แบบอร่อยมาก
นี่งัวกระเทียมเหรอ
ขอปลา
กินข้าวปลาครับ ตกทำซอยไง เออ เพื่อนตั้งเลยโอ้
ปลากินปลา
หาวิวกินเขาอ่ะไม่
แม่นต้องได้
ได้ฟิว
ต้องบิวอารมณ์ก่อนบ่น้ำได้อีกก่อน
เดี๋ยว เนี่ย ตั้งพี่เด้อกินข้าว <laughs> นั่งแบบเป็นเซลฟี่อยู่
เป้ห่อเขา
พุ่นพุ่น น้ำตกทำซอสนี่นะครับ โอ้ สูงครับขาสั่นแล้วยังไง น้ำจะเบิดแล้วครับ นี่หยอดหยอด นะครับเดี๋ยวกินข้าวที่แม่งครับ ถึงผาลมสักแล้ว
เออหมองอีไก่นี่ล่ะ คือว่า
จุดถ่ายรูปยอดฮิตครับ หน้าผา ชันมาก <laughs> นั่งแบบกระใจเอาเลย
อยู่ตรงนั้นแหละหาแว่นเราต้องใช้แว่นเพราะว่า
มึงได้ว่าถ่ายรูปมู่ไหม
โอ้สภาพ
อย่าไปไกลเด้อ หินหนักแตกเครื่องตกเลย
ไม่ได้นะเจ
ตกได้เที่ยวเดียวได้เขาวาง
เรียบร้อยแล้วมับหมาแล้วมึง
เนี่ยเราต้องถ่ายมุมเนี้ย
กันอบยางกลับขึ้นเสียนี่
เด้ ก็ขึ้นเสร็จเลย
ยางกลับ
ไปหุ่นไปหุ่น
ยางกลับเสียนี่
โอ้ย เสียดายว่ามีพระอาทิตย์ มีพระอาทิตย์นี่วิวสวยกว่าครั้งเลย
ยืมลมพระมอเตอร์เอ็น ตายมาไป
ขายไปแล้ว
บังคับให้มันถอดราคาเฮียน
โอ้ย ว่าไปเก็บรวมของเขาเนี่ย
เดี๋ยวให้เขาหามุมใหม่
เออเขาหามุมสวยๆก่อน
หน่วย
เขาไปยืน
ส่งหน่วย ส่งหนูทดลองเลย
ไม่กลับไป
คุณหมอคือ มาเก็บรวมนะ
กำลังสำรวจเล็บอยู่มันหลุดกี่อันแล้ว
<laughs> ภูมิใจในเล็บซะเหลือเกิน
ใช่นะ
เออเบิ่งริมผาครับ
เออหันไปยืนเลยอย่างนี้มึงกูสิทายต่อ
โอ้ย แสดงว่า สลักยังเนี่ยนี่
ไม่ได้แสงมันอยู่ข้างหลัง
สูงชันมาก อันนี้เป็น ฟังเพชรบูรณ์นะครับ
ที่ไหนได้เขาหามุมอยู่ กูเป็นตัวเทพแต่กูตกลงไปแล้วเนี่ย ยังไงวะ
นะครับ บรรยากาศผาลมสัก ตอนนี้มา ถึงผาเหยียบเมฆแล้ว เพิ่งเห็นแสงพระอาทิตย์หน่อยๆครับ ในทีมงาน
ยังงานดิโอ้ย
ยังเมื่อยด้วยเลย
ยังจนขาลาเลยนี่ลาขาละ
กำลังเก็บขา เก็บบรรยากาศอยู่
How are you?
ได้ยังเน็บหูก็คือ
Where you come from?
เพิ่นเว้าได้
บอกว่าเขาอยากบอกว่าอยากไปเที่ยวสเปนดิ
Thailand.
อยากไปเที่ยวสเปน
Right at home.
คุณหมอเก็บผ้าพ่อแล้ววันนี้
No.
พ่อแล้ว อยากกลับไปนอนแล้ว
Oh, yeah.
มีพระอาทิตย์โผล่แล้ว
You come here only.
นิดนึง
สามรูปเลย
ภาษาอังกฤษนี่ว่ามัน
You come here only.
สูง โซดี
Wow. Great.
กำลังเก็บภาพกัน เน็บหูไหมจะคือไม่เน็บหู
วานสอวิศวะคนนี้
นะ
From Thailand.
มีพระอาทิตย์โผล่แล้ว เราคอยมานานเบิดมือ
อาทิตย์มา
ตะวันกำลังจะลับขอบฟ้า
ตะวันรับขอบฟ้า
เฮ้ยมืออื่นเขาอาจจะเห็น แสงแรกด้วย
ก็อาจจะ
ใครจะตื่นแน่นอน
อันนี้ก็น่าจะเป็นเสียงสุดท้าย
แต่ว่าไปเบิ่งมาได้เหมือนกัน <laughs> มื้อเช้านี่
บ่ เห็นพระอาทิตย์เด้มื้อเช้า
ตอนนี้ก็น่าจะเป็นเสียงสุดท้ายนะช่วงนี้
มันสิรับหมองเหลี่ยมผาเหลี่ยมพูนบ่
สาแบบโหลดผมลง
เอาดีเอาเจดีย์ชัยมงคล
ส่วนงานดี
โอ้ ความใส่ใจ
แกออกยากอยู่แล้วนี่
เป็นแสงสุดท้าย
แต่หมวกยังเปิด
นั่งถาเบิ่งกัน
ไม่เป็นไรแบบแต่ว่าสีขาวมันเด่นไง
ว่าจังไดเนาะเด็กแก๊งจะเบิ่งอยู่ผาใดพระอาทิตย์ตก
แสงสาม
โผล่แล้วเด้เนี่ย
อีกคือผาหนึ่งมันจะได้เข้าไปใกล้อีก
โอเค
จะได้แบบว่าขากลับ
กูลบรูปไหน
สิท่านบ่
เข้าไปผาหมากดูว่าซะ ค่อยใกล้
พามาดูสวยป่ะ
ตอนนี้
แล้วพวกกูเหรอ
กับพ่อใดอยู่
หา
แต่ว่าอยู่นี่ก็โอเคได้นี่ โอเคเลยล่ะนี่
มันโอเค
มันจะไกลเกินไหม
เนี่ย
เขาจะกลับคำหมดเลย
ย่ำกลับนี่ละ ย่ำกลับหาโลเลย
งั้น
รูปตรงเนี้ย
ลบ ลองปรึกษา เฮ้ยโพแล้ว หนาวมาเบิดมือ
ถ่ายมุมเก่าแหละโคตร
ใครอยู่ว่ามีแดดเนาะมีแดดมื้อนี้โอ้ยตาย
แสงแรกของวันนี้ครับ นี่คือแสงแรกของวันนี้
ย่างไกลๆ เดี๋ยว
อุ้ยตอนนี้เลยตอนนี้กำลังจ้าเลยนั่นน่ะ
ไม่ยังกูบอกนะที
ทุ่มทุนสร้างมาก นั่งแบบ
นั่งแบบพอ จ้าได้ตอนนี้มาละ